Here we go, yo. Here we go, yo. So what, so what, so what's the scenario? Here we go, yo. Here we go, yo. So what, so what, so what's the scenario?
Save one market Hip Hop Save the Kid Peter Smoke Let's do this shit ถ้าเกิดกูรั่วรับรองมึงกลัวชัวร์คำกูมาเหมือนกระสุนและพร้อมจะยิงรัวไม่ต้องกลัวไม่ต้องห้าวไม่ต้องห้าวหรอกไอ้น้องเพราะคำพี่ไอ้สัตว์มันใช้มากกว่าคำของ ไม่ต้องพึ่งหรอกคำร้อง กูยังฟรีสไตล์แล้วมึงก็ยังร้องโอ้ PETER$MOKE ไม่เจ๋งแต่ถ้าเก่งจริงๆมึงกูทำมึงร้องเองอยู่เนอะ ไม่เชื่อมึงก็ดูดิแรปกูมึงก็รู้ว่ากูเป็น king นี่ แถวลาดพร้าวไม่ต้องมาห้าวใส่แถวเนี้ยนะทีนกูพวกมึงอย่ายุ่งกับขาใหญ่แรปกูกูใช้สัมผัสสองเหมือนกับพวกยิงพยองทำให้แม่งสนองเหมือนฉลองคำแรปกูมาจัดแจงและจัดจ้านเล่นกับกูให้ดูดีๆเย็ดแม่ระวังบ้างคำกูเนมาเดือดและพร้อมเชื่อทุกเวทีถ้าเกิดกูขึ้นไปเวทีรับรองมึงลงเอาเวจีเตรียมตัวตายไอสัตว์เย็ดแม่จบแค่นี้รับรองว่ามึงได้ตายแน่นอนครับ ไม่ต้องมาถามกูไม่ต้องการคนมาซับเพราะแบบกูมันพร้อมฆ่าหมดนะครับ ให้มึงลองกันดีๆแรปกูฟรีสไตล์แบบเนี้ยกูไม่ใช่แค่ wannabe แรปกูแรปมา8 ปีเหมือนกูเลียหีแม่มึงแตกฟรีแรปกูให้ดูดีๆต้องใช้จังหวะสี่ถ้าเกิดไม่ใช่จังหวะเดี๋ยวกูตบด้วยอักขระใส่สระอะแล้วลงด้วยสวะ มึงน่ะเสียสวะกูไม่นับไม่เสียขยะ มึงน่ะมันกระจอกไม่มีใครบอกกูยังไม่เฟี้ยวเจอกูงานไหนรับรองกูใช้ magazine เดียวอย่ามาปีนเกลียวรับรองมึงเจอกูด้วยตีนเดียวรับรองว่ามีจบแกเป็นศพแกเป็นจบ เรื่องกูไม่จบเจอกันในงานไม่ต้องห้าวเดี๋ยวมึงได้เป็นศพ
Here we go, yo. Here we go, yo. So what, so what, so what's the scenario? Here we go, yo. Here we go, yo. So what, so what, so what's the scenario?